จินตนาการถึงการสร้างสรรค์ผลงานที่มาจากจินตนาการของคุณเอง
โอเคเดี๋ยววันนี้มาทำเรามาทำ
และเผยแพร่สู่สายตาผู้ชมทั่วโลกบน YouTube
ตัว Particle System อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะครับ มันจะเป็นตัวเต้นตามเสียงมันเหมาะกับเสียงเพลง
เมื่อนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดจะเริ่มทำงาน
แต่วันนี้นะครับ
รายได้จะหลั่งไหลเข้ามา
เราจะ ไปดูในส่วนของ Particle ที่เต้นตามเบส เต้นยังไงนั้นนะครับ เรามาดูกัน
ค่ำคืนนี้ลูกมีหรือไม่มีที่อยากนอนแต่ไม่ได้นอน ค่ำคืนนี้ลูกมี
โอเค เรามาเรียนรู้วิธีการทำตัวนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการทำพวก particle system พวกงานคอนเสิร์ตนะครับ งานผับที่ต้องการ backdrop แอล อี ดี ซึ่งเป็น graphic design จะได้นำไปใช้ได้นะครับ เป็น particle แบบ box นะครับ